ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้อาตมาจะนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จระสมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงบุพกรรมแต่ว่าอยู่ในด้านของกรรมดีคือหนึ่งอน,นิธานบารมีและบการีนสองบุญที่เจอเกิดจากพระอาศัยโมทนาบุญมาสนแสดงแก่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ดับทราบผล้วยการอธิษฐานและบารมีก็ดี้วยการโมทนาโกศลบุญญราศีที่บุคคลอื่นทําแล้วและโมทนาด้วยจะมีผลสืบเนือ่องกันเป็นราการใดสำหรับเรื่องนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์าสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์ทรงรเสด็จประทรับจับยังอยู่ที่พระเวรวันมหาวิหารพระองค์ทรงปราบรบัณฑิตสมณะสมณีนเป็นสำคัญและองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสัดาจึงได้ทรงแส,งสดงรัดเป็นบนร,รมเทศนาว่ายโยฮาเวเป็นต้นเนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยนั้น มาองสมเด็จพระพุฒธันบรมสาสนาสัมมาสัพทธเจ้าจะทรงตรัสเรื่องราวพระสมณสมณเณรองสมเด็จเพื่อนพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องราวบุพกรรมของพระอนุรุตก่อนความจริงบุพกรรมของพระอนุรุตนี้มีความสําคัญกักบรรดาท่านพุทธบริษัทมากเพราะเป็นผลที่โลกไม่ช้ำทำไม่เสีย คือว่ามีผลดีทั้งทางโลกและทางธรรมความพิสดารในเรื่องนี้มีอยู่ว่าในการเมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระปฐุมมุตระทรงอบัติขึ้นในโลกได้ทรงชีนพระชนอยู่ในสมัยนั้นมีคลบุตรคนหนึ่งเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งพิสูจ์รูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเป็นผู้เลิก่กว่าพิสุทธิ์ทั้นหลายในด้านทิพย์ขุยานในระหว่างท่ากลางบริษัททั้งสี่เธอจะมีความปรารันายเช่นนั้นบ้างในวันหนึ่งได้นิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปฐุมมุตระนั้นมาถวายทาน แ้าพร้อมทั้งบรรดาพิสุสมนตนหลายซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสิ้นเวลาจิวันและยังตั้งความปรารถนาไม่ว่าข้าพระพุทธเจ้าแม้แต่ข้าพระองค์เพิ่งเป็นผู้ได้อำนาจการถวายทานนี้ขอข้าพระองค์นี้จงเป็นผู้เลิศกว่าบรรดาพิสุทั้งหลายในด้านทิฏฐิกุยาน ในศาสนาขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตการเถิดพระพุทธเี่ยวข้านีบุรุษคนนั้นเขาตั้งมนโนปริทานไว้อย่างนี้มได้ตอนต่อไปเพราะอาศัยการถวายสังฆทานซึ่งมีองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นเป็นประมุขในคราวนั้นเจดวันตั้งใจไว้ะเพาะ ว่าขอบุญกุศลน,นี้จงบันดาลให้เขาได้เป็นผู้มีทิพยคุยญญานพิเศษคือว่ามีทิพยคุยญญานเหลือพระอื่นใดทั้งหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตมีนามว่าพระปฐุมุตระได้ทรงตั้งพระองค์ใดองค์หนึ่งในสมัยในสมัยนั้นไวมีเครนเมืององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระปฐุมมุตระ ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณคือญาณน,นี้มีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ว่าพระสาวกก็มีเหมือนกันแต่ได้ว่าไม่กว้างขวางไม่ว่องไวไม่ไกลเท่าของพระพุทธเจ้าก็ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณเห็นว่าสิ้นแสงกลับกลับนี้ผ่านไปได้แสงกลับบุรุษคนนี้จะ เกิดไปเกิดมาแล้วก็เกิดมาแล้วก็เกิดไปจึงกว่าจะครบแสงกลับก็ทรงทราบเพียงความสำเร็จความปรารถนาของเขายังได้ทรงพยากรณ์ว่าในที่สุดเห็นแสงกลับนี้ที่เรียกกันว่าปัตตะกลับเป็นกลับที่ทรงพระพุทธเจ้าเธอจะเป็นผู้มีชื่อว่าอนุรุธเทระ ระยะได้เป็นวิสุขพุ่นเลิยก,กว่าวิสุรูปใดรูปหนึ่งทั้งหมดในด้านที่เปรียยานในศาสนาขขงองค์สมเด็จพระพิิตมานทรงพระนามนว่าพระสมณะโคดม <c oughs> เขาฟังคำพยากรณ์แล้วมีความดีใจมากมีธรรมปีติเกิดขึ้นอย่างล้นพน้นมีความรู้สึกว่าในระยะแสงกลับข้างหน้า มีระยะใกล้คล้ายๆกับวันพรุงนี้เกะนมาองค์สมเด็จพระิินสีสมพันนามว่าพระปัุมุตระเสด็จดับขันก็สู่เข้าทัพปรินิพานแล้วเขาจึงๆได้ถามการบริกรรมเพื่ออันที่ยะได้ทิพยคุยยันแก่วิสุได้ให้บรรดาวิสุทั้งหลายได้แนะนำเขา เพราะว่าการที่จะได้ทิพยคุยานที่ดีจริงๆนั้นต้องทำโคมไฟเป็นต้นหลายพันต้นแม่พระสมัยนั้นท่านก็นเอาเรื่องเหมือนกันหมายความว่าหากว่าท่านต้องการจะได้ทิพยคุยานจริงๆก็ต้องบูชาพระรันตนตรัยด้วยวิธีโคมไฟ เมื่อบรรดาเมื่อเขาฟังอย่างนั้นพระาะอาศัยที่มีศรัทธาปรารถนาอยากจะได้ที่พยคุยยานจึงให้ทำโคมไฟหลายพันตน้นล้อมไปด้วยล้อมพระสถูปทองอันสูงใหญ่ได้เจ็ดโยชนนี่ความจริงพวกเราจะทำบ้างก็ไม่ต้องทำอย่างเขาเพียงให้กระแสไฟฟ้าให้แสงสว่างถ้าไม่ได้สร้างดวงโคมก็ช่วยในเรื่องกระแสไฟฟ้าช่วยโคมไฟ ซื้อน้ำมันซื้อตะเกียงซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างถวายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานก็ได้ตามราสูตรนี้ทั้งกล่าวทั้งคนรวยแม่เมื่อเรารวยไม่ถึงก็ไม่จําเป็นเพื่อเอาเป็นแต่เพียงว่าทําอย่างเขาเย่ยมบรรดาวัดทั้งหลายท่านต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้าเราไม่มีโอกาสจะสร้างขมไฟก็ให้ค่ากระแสไฟฟ้า วัดไหนที่นั่ใช้แต่เกียงน้ํามันก็ให้ค่าแต่เกียงค่าน้ามันเป็นค่าใช้ใจ่ายนั่นเองแต่แสงสว่างอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> เป็นนั้นว่าเขาทําอย่างนั้นแล้วได้ทําการบูชาด้วยประทีพโคมไฟตลอดชีวิตนั้นเมื่อจุติจากอัตราพนั้นแล้วก็ไปเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกสิ้นแสงกับ ม่นี่ท่านมาได้บอกว่าเขาเกิดกี่ครั้งตายกี่ครั้งในกลับนี้เกิดในตดะกูลของคนเข็นใจคําว่ากลับนี้เกิดในตดะกูลของคนเข็นใจอ๋อในกลับนี้เองแต่ว่าไม่ใช่ชาติสุดท้ายฟังแล้วจะเข้าใจผิดสําหรับกลับนี้คือกลับที่เราทรงกันอยู่นี่เขาเกิดหลายหน เมื่อเกิดในเดกูลของคนยากจนเข็นใจในกรุงพาราณสีอาศัยท่านสุมณะเศรษฐีเป็นคนขนย้าของท่านเศรษฐีนั่นเลี้ยงชีวิตอยู่เป็นลูกจ้างขนยา้าให้ม้าให้โคสมัยนั้นเขามีชื่อว่าอนนภาระแม้ท่านสุมณะเศรษฐีก็ถวายมาหาทาน ความจริงท่านสมณะเศรษฐีผู้เปน็นนายก็มีจิตสถามมากถวายมหาทานเป็นปกติท่านมาถวายมหาทานเป็นปกติอยู่ในนครนั้นตลอดการเป็นนิดภายหลังวันหนึ่งพระประเจกพุะทธเจา้ามีนามว่าออปริออปริธาออกจากนิโรธาสมาบัติที่เขาคณมาตแล้ว ท่านก็คิดว่าวันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์แก่บ,บคุคคลใดนี้หนอความจริงพระปฏิเจา้าพระพุทธเจา้าพระอระหันต์ขณะใดที่ท่านเข้านิโรธาสมาบัติเต็มอัตราใช้เวลาเจ็ดวันนะใช้เวลาสิบห้าวัน เพราะอจากนิโรธาสมาบัติแล้วถ้าใครได้บำเพ็ญกุศลในวันนั้นถ้าเป็นคนจนอยู่ก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ในวันนั้นถ้าเป็นคนนิยมที่มีความลำบากด้วยกิจใดๆเขาก็จะมีความสุขในวันนั้นเองเพราะผลแห่งนิโรธาสมาบัติเมื่อท่านพิจารณาแบบนี้แล้วก็ทราบว่าวันนี้การที่เราทำการเคราะห์แก้บุรุษชื่อว่าอนนภาระ เป็นการสมควรเพราะว่าบุคคลนี้เป็นคนดีตั้งมโนบริทันมาในการก่อนด้วยดีมากด้วยปรารถนาที่เปอยกุญานเ mm hmm. มื่อท่านพิจาร,จารณารเห็นสมควรแล้ว mm hmm. ก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้นี่เขาอยู่ที่ไหน mm hmm. ก็ทราบโดยยายงของท่านว่าเขากําลังขนหญ้า จากดงจะกลับมาที่เรือนของเจ้านายเมื่อทราบดังนี้ท่านจึงได้ถือบาทถือจีวรแล้วก็ไปด้วยฤทธิท์ทำมาไปด้วยฤิ์จะไม้ความมาหาะไปไปยืนปรากฏเฉพาะหน้าของอนนาภาระสาหรับท่านอนนาภาระเห็นท่านมีบาทเปล่าในมือเขาจึงได้ถามว่าด้วศรัทธา นี่พระอาศัยเจตานาเดิมที่บำเพ็ญกุศลไว้ในพระพุทธศาสนาตั้งใจไว้เฉพาะว่าปราถนาจะเป็นผู้เลิศก,กว่าบุนคคลอื่นในด้านที่ยาคุย,ยานจึงบรรดาลให้เขาเกิดศรัทธาทุกชาติจะเกิดไปในชาติใดก็ตามจะมีอารมณ์เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอเพราะเจตานาของเขาใหญ่อันนี้คาบรนดาท่านผู้รับฟังก็น่าจะฟังเขาไว้ล้วก็คิดตาม ใคร่ครวญไปว่าถ้าท่านมีความปรารถนาจะให้จิตใจของท่านเป็นสมาธิฏิมีความเห็นชอบไม่ประพฤติชั่วในชาติต่อต่อไปก็ดูตัวอย่างท่านอนนาภาระหรือพระพระอนุรุตอนนาภาระนี่ก็คือพระอนุรุตันเองเขายืนถามนั่นว่าท่านขอรับท่านได้พิสาบ้างหรือเปล่าพราะพระเจกับพระเจ้าก็ดาาได้ตอบเขาว่า เราจะได้จากที่ไหนละพระคุณเราจะได้ละในฐานะที่ท่านมีบุญมากเราทราบว่าท่านมีเป็นคนมีบุญแล้วก็เราก็ทราบว่าท่านมีศรัทธาจะสงเข้าเราเราจรึงได้มาในที่นี้สำหรับท่านอนาภาระจรึงได้เรียนว่าท่านผู้เจริญถ้าการนั่งขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรด คอยรอสักประเดี๋ยวนะครับเมื่อกล่าวดังนี้แล้วจึงได้ทิ้งหาบหญ้าวไว้ก่อนงานที่ทำวางไว้สิก่อนรีบเข้าไปสู่เรือนโดยเร็วแต่ยังถามพัญญาว่านางผู้เจริญอาหารส่วนที่หล่อนเก็บไว้สำหรับเพื่อฉันนะ่ะมีไหมเราได้รับคำตอบจากพัญญาว่ามีอยู่นาย เธอจะได้กลับมาโดยเร็วแล้วก็รับบารเอาของพระบะเจกับงพระเจ้าไปสู่เรือนของตน้ว <c> ย <oughs> ดีมีความคิดว่าเมื่อเ,เมื่อความที่เราเป็นผู้ปรารถนาเพื่อจะให้มีอยู่ในธรยธรรมในทายธรรมไม่มีนี่ตามภาษาบาลีท่านฟังไม่ชัดเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โดยความใจโดยใจความว่าในการบางครั้งที่เขามีรารถนนาจะถวายทานแกพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเวลาที่พบพระสงฆ์เวลานั้นก็ไม่มีของขนาดใดที่เขามีของก็จะถวายขนาดนั้นก็หาบุคคลผู้รับไม่ได้คือพระผู้รับไม่ได้วันนี้เขาบอกว่าแต่ถ้าว่าวันนี้ปฏิคาหคือผู้รับก็มาแล้ว แล้วของที่เราจะพึงถวายก็มีอยู่แล้วเป็นราบราบของเราอย่างเียแล้วเขาจึงให้เทอาหารทั้งหลายที่มีอยู่ลงไปในบาตรของพระบาเจกพระพุทธเจ้าจนหมดเป็นอันว่าอาหารสำหรับเขาในวันนั้นไม่เหลือเลย <c oughs> แล้นั่ว่าก็ไม่เป็นไรขอในบ้านมันยังมีพัญญาอาจจะหาให้ใหม่แต่ก็ต้องรอหิวเอาหน่อย นี่เป็นอันว่าเขาให้อาหารเขาให้ทานด้วยการตัดชีวิตโดยไม่คิดว่าเวลาหน้าเนี่ยเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ตามขอให้ Level, ได้ถวายกับพระก่อนแล้วกันเป็นทานที่เราต้องการมามากนี่เป็นความปรารถนาของเขา, <S <S าเมื่อเขานำบาตรมาแล้วก็ตั้งไว้ในมือคำว่าบาเจกุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยทานที่กระผมได้ถวายแล้วนี้ขอความเป็นผู้ขัดสนยากจนอย่าได้มีกระผมอีกขึ้นยิดขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่าได้มีกระผมในชาติใดๆต่อไปเลยเป็นอันว่าทุกๆชาติเขาปรารถนาต่อ ในในชาติก่อนน้องเขาปรารถนาอยากจะได้ทิพยยคุยานเป็นผู้เลิศคือเป็นผู้บุเสด็จจากบุคคลใดทั้งหมดรวมความมาขึ้นชื่อว่าทิพยคุยานแล้วไม่ต้องการให้ใครเหนือเขาแต่ใน,นระดับชาตินี้เข้ามาดีฐานใหม่ต่อของเก่าไม่ลบเลือนเมื่อขึ้นเชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่ามีกับผมในชาติต่อต่อไป จะเป็นชาติน้อยชาติใหญ่พบน้อยชบใหญ่จะชาติไหนก็ตามเมื่อเกิดแล้วขอความคำว่าไม่มียงหยาบก,กฏนี่เป็นคำอิีฐานสั้นๆแต่กินความหมายสูงถ้ากล่าวต่อไปว่าท่านเจ้าค่ะขอข้าพเ,เจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเครืองเห็นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้และก็ไม่พึงได้ฟังคำว่า ไม่มีเลยในทุกทุกชาติโอ้จำมาให้ดีนะท <c oughs> ่านหลายผู้สนดับเรื่องนี้ต้องจำให้ดีคำนิทานนี้สั้นแต่ถ้าว่ากินความหมายโสจะถือว่าเขาเป็นคนโลภก,ก็ไม่ได้เขาก็ต้องการด้วยสมาชีวะเมื่อพระบาเจกพุทธเธจ้าได้ทรงสดับและอทุมโมทนาว่า ขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้นท่านผู้มีบุญมากนี่ภาษานี้ถ้าอยาพูดภาษาไทยไทยปัจจุบันก็าบ,บอกว่าบอกว่าท่านจ้างใจเช่นใดขอได้เช่นนั้นแต่ถ้ามีความปรารถนาเช่นใดขอสำเร็จความตามความปรารถนาที่ต่ตางใจนี่เป็นภาษาไทยไทยเมื่อ,าาอท่านในพรแล้วท่านก็หลีกไป นี่ความดีของท่านที่ทำแล้วนี้เป็นเหตุให้เทวดาทนไม่ไหวแต่เทวดาที่ว่านี้เป็นเทวดาดีในขณะนั้นเทวดาที่สิงอยู่ที่ฉัดของบ้านท่านสมณะเศรษฐีเรื่องก็ได้กล่าวว่าในพูดถึงสมณะเศรษฐีถือว่าเศรษฐีมีฉัดขมันดาต่พุทธบริษัทได้โปรดทราบ ว่าในสมัยนั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องพระราชาแต่งตั้งเมื่อทรงแต่งตั้งแล้วก็ให้ฉัดสามชั้นเมื่อมีฉัดสามชั้นเป็นแล้วก็มีอำนาจม,มีหน้าที่ในการเข้าเฝ้าพระราชาปรึกษารษาชกิจราชการบ้านเมืองเหมือนกัน <c oughs> ไม่พาะอย่างยิ่งบรรดาเศรษฐีทั้งหลายก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและเป็นทินพึ่งของพระราชาในด้านเศษรษฐกิจเป็นสําคัญอย่างยิ่ง นี่ฉะนั้นเทวันดาในที่นี้จึงบอกว่าเป็นผู้สิงอยู่ในฉัตรขสมณะเศรษฐีเพราะที่ไม่บอกให้ฟังก็เกรงว่าท่านผู้รับฟังจะจะสงสัยคําว่าสิงอยู่ในฉัตรก็โปรดอย่าเข้าใจว่าเข้าไปอยู่ภายในฉัตรเพราะเทวดาประเภทนี้เป็นลุกเทวดามีวิมานแตะอยู่ที่ยอดฉัตรของท่านมหาเศรษฐีเทวดาผู้สิงอยู่ในฉัตร ของท่านสมนาเศรษฐียีงกล่าวว่าน่าชื่นใจจริงๆให้พูดดังๆว่าน่าชื่นใจจริงๆทานเป็นทานอันเยี่ยมอย่างยิ่งซึ่งอนาภาระตั้งไว้ดีแล้วในพระอุปริทระปจกพุทธเจ้าท่านกล่าวดังนี้แล้วก็ให้สาธุการมาสา,สาธุสาธุสาธุสามครั้ง แปลว่าดีละดีละดีละสามครั้งกล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุสามครั้งด้วยกันเพียงนั้นท่านมาหาสฐีเห็นเทวดาแล้วก็ได้ยินเสียงเทวดาพูดยังได้กล่าวกับเทวดานว่าท่านไม่เห็นเราผู้ถวายทานสิ่งการประมาณเท่านี้หรือ เป็นอนุเวชฉันนี่ก็ถวายทานอยู่ทุกวันทําไมท่านไม่โมทนาแล้วก็สําหรับอนนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ของเราถวายทานครั้งเดียวท่านโมทนานี่มีความหมายเป็นประการใดกมจริงท่านมหาเศรษฐีไม่ได้โกรธเทวดาแต่สงสัยว่าทําไมเทวดาเมื่อเวลาที่เราถวายทานจึงไม่โมทนาเราก็ทําอยู่ทุกวันพระมาก็ดีเราก็ให้ คนมาคนดีเราก็ให้คนยากจนเข็นใจมาปรารถนาจะมาขอ,อการเกือ้อกูลขอการสงเขาเราก็ให้ทําไมเทวดาจึงไม่โมทนาแต่ท่านคนใช่ของเรานี่ทำบุญคราวเดียวท่านโมทนาแปลกใจยังได้คิดว่าบุญนี้ควจะเป็นบุญใหญ่เทวดาจึงโมทนาเทวดาจึงได้ตอบกับมหาเศรษฐีว่าข้าว่เจ้า ปราลบทานของท่านแล้วก็ให้สาธุการหาไม่นี่หมายความว่าเทวันดาบอกว่าเราปรารบทานของท่านแต่ถ้าว่าจะให้สาธุการนั้นไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทานนั้นเป็นทานธรมธรมดาธรรมดาเป็นของปุติเราก็มีความยินดีไม่ใช่ว่าไม่ยินดีในทานที่ท่านให้ แต่ถ้าว่าการที่ไม่ได้เปล่งวาจาออกไปเพราะทันนั้นยังไม่ควรแกการหมทนาคือว่ายังไม่การยังไม่ควรแกการเปล่งวาจาดังๆเราโมันนานในใจนี่เป็นอย่างนี้เลยนะเพราะเทวดานี่เขาไม่อารมณ์เป็นทิพย์เขารู้ว่าบุญประเภทไหนหนักบุญประเภทไหนเบาแต่การที่ข้าพเจ้าให้สาธุการแก่ท่านอน,นุภารณี พระเจ้าให้ไปแล้วก็เพราะความเลื่อมใสในบินดบบาบัตอันที่อน,นัภาระกระทําถวายแล้วแด่พระอุปริทธ h พระบัจเจกพระเจา้าคันนี้เพราะอะไรเพราะว่าอน,นัภาระได้ถวายทานที่มีความสําคัญมากคือตัดอาหารของตนเองเ,เวลานั่งเขามีอาหารของเขาอยู่พัญญาจัดไว้เฉพาะเขา เขาไม่มีของอย่างอื่นอีกที่จะเหลือไว้นี่ก็นำทานนั้นไปถวายแก่พระบัจจีกับพระเทเจ้าโดยคิดว่าเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ช่างามีการตั้งใจไว้เสมอว่าในการบางครั้งเรามีของก็ไม่มีพระผู้รับเมื่อพระผู้รับมาเราก็ไม่มีของวันนี้เรามีของแล้วก็มีพระแม้ของนั้นจะเป็นการตัดชีวิตของเราก็ตามที เราขอถาวายทานนี้แด่พระปเจกับพระเจ้าด้วยความเคารพแต่วความจริงของอื่นมีอยู่แต่ต้องปรุงใหม่มันก็ต้องหิวคนทํางานหนักเพราะนั้นว่าท่านมหาเศรษฐีนั้นได้ฟังคําของเทวดาแล้วก็คิดว่าน่าอัจรย์จริงๆท่านผู้เจริญเขากล่าวว่าเทวดาม่นน่าอาาจัจมากท่านเทวดาผู้เจริญ เราถวายทานสิ่งการเท่านี้แต่ก็ไม่สามารถเพื่อจะให้เทวดาให้สาธุได้สาธุแวราย,ยินดีด้วยท่านอนนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ของเราก็าอาศัยเราอยู่อำทายนครั้งเดียวสามารถให้เทวดาสาธุการด้วยบินทบาตเพียงขนเดียวเท่านั้น เราจะต้องทำสิ่งอันสมควรแก่กันในทานของเขานี่เขาไม่ได้อิจฉาิศยาตาร้อนเขาหวังว่าก็เมื่อทานที่เราให้แล้วในนานแต่เทวดาไม่ได้ให้สาธุการแต่นาภาระคนรับชช้ของเขาให้ทานครั้งเดียวเทวดาสาธุการแสดงความยินดีทานนี้ย่อมมีความสาคัญ ฉะนั้นทานที่อนนภาระทำแล้วนั้นเราจะต้องมีส่วนร่วมด้วยนี่ความหมายของเขาเป็นอย่างนั้นนะเป็นนั้นว่าในการต่อมาเขาตั้งใจไว้ว่าเราจะทำบินธรรมบ,บั้นให้เป็นของของเราเสียหมายความว่า,วาการที่อนนภาระให้เนี่ยเขาเป็นนายเขาจะต้องเอาบุญนั้นมาให้ได้แต่ก็ไม่ใช่ด้วยการอิจฉาดิศยา ฟังลีลาของเขาต่อไปเมื่อเขากล่าวดังนี้แล้วจึงได้เรียกให้อนาภาระเข้ามาและถามว่านี่เธอวันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครไปบ้างอนาภาระก็ได้กล่าวว่านายเขรับวันนี้ก็ผมได้ได้หวพัฏตาหางแก่ท่านอุปริทะปาเจกพระพุทธเจ้าท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวว่าเอาอย่างนี้เถะนาย อ,อนาภาระเอาอย่างนี้เถิดน,นะพ่อเจ้าจงถือเอากระหาปณะนะคือเงินที่เราให้แกเจ้านี้แล้วจงให้บินาบาตนั้นกักฉันหมายความจงเอาเงินนี้ไปแล้วผลทานที่เธอทําไปแล้วแก่พระประเจเกพระเทเจ้าจงให้แกฉันสำรับท่านอนาภาระผู้มีคนรับใช้จะ่นี่กล่าวกับทัามหาเศรษฐีอย่างนอบน้อมว่าน,นายพอรับ ถ้าผมให้ไม่ได้เรอกครับบุญที่ผมทําแล้วด้วยความตั้งใจมอบให้ไม่ได้ท่านมหาเศรษฐียิงกล่าวว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าสตังเท่านี้มันน้อยไปฉันจะขึ้นราคาให้ใหม่เอาไหมให้มากไปกว่านี้เป็นอนุวาอนนาภารากธมหาเศรษฐีปรึกษาหารือกันอยู่อย่างนั้น ต่อรองกันไปต่อรองกันมาโดยท่านมหาเศรษฐีคิดว่าเงินของท่านอาจจะมีค่ากว่าบุญที่อนนภาระได้เพราะว่าอนาภาระนี่เป็นคนยากจนเข็นใจอาจจะเห็นแก่เงินมากกว่าที่จะเห็นแก่บุญกุศลแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผลย่อมไม่เป็นไปตามนั้น